หลังจากที่ราคาของ Bitcoin ได้ลดลงต่ำกว่าระดับ 63,000 ดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่สภาวะของเงินเฟ้อ โดยข้อมูลที่น่ากังวลบางส่วนได้มาจากทางสหรัฐ โดยมีการพิมพ์ GDP ที่อ่อนแอเกินคาด ซึ่งชี้ให้เห็นถึงเศรษฐกิจที่ซบเซามากขึ้น ในขณะที่ทางคอ PCE ที่สูงขึ้น ได้เตือนถึงปัญหาเงินเฟ้อที่ยังคงเป็นขวากหนามในฝั่งของเฟดโดยทาง QCP Capital ประจำวันจันทร์รายงานได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหาก GDP ของสหรัฐยังคงอ่อนตัวลงและระดับเงินเฟ้อยังคงหนาแน่นสหรัฐอาจจะเข้าสู่สถานการณ์สภาวะซบเซาซึ่งเป็นผลผสมผสานระหว่างการเติบโตของ GDP ที่ติดลบและอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาได้ทำการเปิดเผยข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าการเติบโตของ GDP ในไตรมาสแรกอยู่ที่ 1.6 ต่อปีซึ่งต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้เป็นเอกฉันท์ที่ 2.5% และแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจมหภาคแต่ทางนักวิเคราะห์ของทาง QCP Capital ยังคงมองเห็นศักยภาพในการเพิ่มสภาพคล่องในเศรษฐกิจสหรัฐโดยมีมูลค่ากว่า 1.4 ล้านล้านดอลลาร์และนี่อาจเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสภาวะตลาดกระทิงในช่วงของปลายปีนี้ตามที่นักวิเคราะห์ของทาง QCP Capital ระบุบัญชีทั่วไปของกระทรวงการคลังสหรัฐมีทรัพย์สินเกือบ1ล้านล้านดอลลาร์หลังจากการออกคลังสหรัฐจำนวนมากในปีนี้และใบเสร็จรับเงินภาษีที่แข็งแกร่งสหรัฐอเมริกายังคงสามารถเลือกที่จะใช้เงินใน TGA ซึ่งอาจอัดฉีดสภาพคล่องกว่า1ล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบการเงินเรารู้สึกว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นไปได้เมื่อพิจารณาว่าเราอยู่ในช่วงของการใกล้เลือกตั้งมากเพียงใดตามรายงานจากทางนักวิเคราะห์ QCP Capital กล่าวโดยในช่วงวันพุธที่จะถึงนักลงทุนอาจได้รับข่าวสารผ่านการประกาศการรีไฟแนนซ์ของทางกระทรวงการคลังสหรัฐซึ่งอาจส่งสัญญาณการบรรเทาสินทรัพย์เสี่ยงการประกาศนี้จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับความต้องการการกู้ยืม3เดือนและยอดคงเหลือที่จะจัดขึ้นใน TGA หาก TGA ยังคงอยู่ในระดับปัจจุบันหรือลดลงการปล่อยเงินทุนอาจช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจและอาจรักษาสินทรัพย์เสี่ยงให้อยู่ในแดนกระทิงต่อไปได้นอกจากนี้เองนักลงทุนจะได้ดูประกาศอีก2รายการในสัปดาห์นี้ได้แก่การประชุมคณะกรรมการตลาดกลางในวันพุธซึ่งคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้และรายละเอียดการจ้างงานของสหรัฐในวันศุกร์และประกาศเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อความคาดหวังของนักลงทุนเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปี 2567 โดยตลาดกำลังปรับลดอัตราดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งในปี 2567 ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 7 ครั้งในช่วงต้นปีและ 3 ครั้งในเดือนมีนาคมจากเครื่องมือของทาง Fed Watch ของ CME คาดการณ์ความเป็นไปได้ที่ 9.4% ที่อัตราดอกเบี้ยจะคงทรงตัวในสัปดาห์นี้ที่คณะกรรมการตลาดเปิดของรัฐบาลกลางในวันที่ 1 พฤษภาคมในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ค้าอัตราดอกเบี้ยยังคงทำการปรับลดการคาดการณ์ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุม FOMC ในเดือนมิถุนายนเป็น 12.1% ลดลงจาก 16.4% และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 63,072 US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นราคาของเหรียญมีการซื้อขายกันติดลบลงไป 0.21% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่างตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว MACD หรือตัว MACD นั้นล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และ Histogram ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับศูนย์โดยล่าสุดในวันนี้เอง Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงเทขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงในระยะสั้นโดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณของฟิโบนัชชียังคงบ่งบอกว่าแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 55,000 US ดอลลาร์เป็นแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ระดับแนวต้านที่ 60,000 US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูดูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของ Bitcoin ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ